ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาบอกจุดบั๊กจุดใหม่ล่าสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ไต่แรงแดงอยู่นะครับเนาะหรือว่าคนที่เก็บดาวอยู่นะครับหรือว่าคน แจกโค้ดสุ่มไม่มีเกลือสุ่มเว็บท่าทองโซนสมัครสมาชิกง่ายมาตรงเติมเงินเลือกเติมโค้ดเอาโค้ดนี้ไปเติมนะครับทุกคนจากนั้นมาสุ่มไม่มีเกลือกันนะครับเนาะมีให้เลือกสุ่มเยอะเลยนะครับวันนี้มาสุ่ม ID แรกงบ 99 บาทมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหม เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนมาดูแล้วกันนะครับจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ID นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าได้ ID หมวก F มาแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ ID นะครับเสื้อ Facebook เข้าไปเล่นเกมมีหมวก F จริงๆด้วยคุ้มมากใครอยากสุ่มตามเข้าลิงก์ใต้คลิปมาเลยอย่าลืมใส่โค้ดสุ่มฟรีด้วยนะครับทุกคนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้จุดบั๊กต่างๆนะครับเอาไว้โกงเพื่อนเอาไว้เกรียนเพื่อนนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับเนาะมีการอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วนะครับสำหรับจุดบั๊กนะครับและที่สำคัญก็คือจะไม่โดนแบนแน่นอน 100% นะครับย้ำเลยนะครับว่าไม่โดนแบนแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของจุดบั๊กใหม่ๆนะครับวันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าเห็นคลิปต่างประเทศนะครับเนาะก็เลยขออนุญาตเขาแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ไม่ดราม่าละกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือมาบอกนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะทุกคลิปที่พี่เอามานะครับเนาะก็คือขออนุญาตเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับน้องๆก็เป็นคลิปจากต่างประเทศนะครับที่แบบว่าพี่จะเอามาให้ดูนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆเพราะว่ามีจุดบั๊กหรือว่าอัปเดตใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่แบบว่าเรายังไม่รู้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่ามีจุดบั๊กจุดไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับเนาะก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะเป็น top 10 จุดบั๊กนะครับเนาะที่แบบว่าจะเป็นเอาไว้ไต่แรงเอาไว้เกรียนเพื่อนได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับสำหรับแต่ละจุดบั๊กนะครับเนาะแล้วก็ก่อนอื่นนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับถ้ามีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า150 บาทนะครับถ้าตีนเพชรประมาณ500 กว่าเพชรนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรในแบบฟรีๆแล้วกันนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับทุกคนและไฮไลท์จุดบั๊กแต่ละอันนะครับเนาะก็คือจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะหนึ่งเลยนะครับก็เป็นจุดบั๊กจุดนี้นะครับที่แบบว่าไม่สามารถปาระเบิดออกได้นะครับแล้วก็จุดที่2นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามาเริ่มจุดแรกกันเลยดีกว่านะครับก็คือ อันแรกนะครับจะเป็นทางด้านของจุดนี้นะครับเนาะก็สามารถกระเด้งขึ้นมาได้นะครับเนาะเมื่อกระเด้งขึ้นมานะครับเราก็นี่เลยนะครับเนาะก็มาอยู่ตรงนี้ได้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าจุดนี้สามารถยิงหัวได้นะครับเนาะนี่นะครับเราสามารถเช็คได้ตรงนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็จุดที่2นะครับเนาะสำหรับจุดที่2นะครับก็เป็นจุดนี้นะครับให้เราหารถจี๊ปนะครับเนาะมา1คันนะครับแล้วก็ให้เราขับถอยหลังมานิดนึงนะครับเนาะแล้วก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับมันก็จะค่อยขยับขยับลงมานี้นะครับเนาะก็คือจะขยับลงมาเรื่อยๆนะครับเนาะให้เรานะครับวิ่งเข้าไปอยู่ตรงนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับแล้วก็รถจะมาทับเราตรงนี้นะครับแล้วเราจะเข้าไปอยู่ในเสานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเราเข้ามาแล้วในตอนนี้นะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของจุดบั๊กนะครับเนาะสามารถยิงออกได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของจุดนี้นะครับเนาะก็เป็นโหมด 4vs4 นะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตรงนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับศัตรูยืนอยู่ตรงนี้นะครับเนาะเราสามารถนะครับยิงศัตรูได้นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเรายิงศัตรูได้จากตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะศัตรูตายได้แน่นอน 100% นะครับเนาะแล้วก็จุดที่4นะครับเนาะสำหรับจุดที่4นะครับก็คือมาตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็อยู่กลางทางตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ให้ปา airdrop นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็ให้ปา airdrop มา1อันนะครับเนาะแล้วก็ให้เราขับรถมานะครับเนาะแล้วก็ปิดเน็ตนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับปิดเน็ตนะครับเนาะประมาณ35วินาทีนะครับเนาะแล้วก็เปิดเน็ตขึ้นนะครับเนาะแล้วเราก็นี่เลยนะครับเนาะก็คือขับรถมาตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าออกรถเลยนะครับเนาะแล้วรถก็จะหายไปเลยนะครับเนาะแถมยังมีของด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องๆก็ถือว่าเป็นบั๊กเล่นๆนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของโซนฟรีสไตล์นะครับเนาะสำหรับโซนฟรีสไตล์มีอะไรบ้างนะครับให้เราเล่นบ้างนะครับเนาะก็คือให้เรานะครับเนาะหากำแพงก่อสร้างประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ให้เราทำแบบนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนาะเราก็จะได้บั๊กประมาณนี้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็คือเราจะได้บั๊กแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าทำแบบนี้นะครับเราสามารถขึ้นสเก็ตบอร์ดได้บนบกนะครับเนาะก็เป็นจุดบั๊กอีกจุดหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของบั๊กที่6นะครับเนาะสำหรับบั๊กที่6ก็เป็นสลิงจุดนี้นะครับเนาะก็ให้เพื่อนของเราขึ้นสลิงนะครับเนาะแล้วเราก็หารถ1คันนะครับเนาะมาประมาณนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ให้เรานะครับเนาะกดดีดได้เลยนะครับเนาะหรือว่างัดรถขึ้นแบบนี้ได้นะครับเนาะก็ถือว่าโคตรกวนนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นการบล็อกการดีดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเป็นการแบบว่ากดดีดไม่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ายังไงก็ติดแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะกดขึ้นไม่ได้เลยนะครับเรียกได้ว่ากดขึ้นไม่ได้จริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วรถก็ลอยด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโหมดนี้นะครับเนาะก็เป็นโหมด CC นะครับเนาะก็ปาระเบิดนะครับเนาะใส่ตัวเองได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า จุดนี้นะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับเนาะก็คือเราแบบว่าทำได้ทุกคนเลยนะครับเนาะเพียงแค่พักหน้าจอเราก็ออกมาอยู่จุดนี้ได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสามารถทำได้ในโหมด 44นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าบั๊กแบบนี้ทำได้ทุกจุดเลยนะครับเนาะก็อันตรายนิดนึงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็บั๊กที่7นะครับเนาะสำหรับบั๊กที่7นะครับก็เป็นจุดนี้นะครับเนาะจุดนี้สำคัญเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าจุดนี้นะครับเนาะก็คือโคตรโกงเลยนะครับเนาะให้เราเอาเครื่องดีดนะครับมาไว้ตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็ให้เรานะครับเนาะกดพักหน้าจอมาไว้ตรงนี้นะครับเนาะแล้วเราก็จะเข้ามาอยู่ในตรงนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ว่าจะเป็นระเบิดนะครับเนาะหรือว่าอะไรก็ตามนะครับเนาะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าทำเราไม่ได้นะครับเนาะแต่เรานะครับก็คือสามารถนะครับเนาะทำบั๊กได้นะครับแล้วก็ยิงออกได้อะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของโรงงานนะครับเนาะนี่เลยนะครับสำหรับโรงงานนะครับก็ให้เรามาจุดนี้ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็วิ่งมาจุดนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับเราสามารถอยู่ได้นะครับสามารถยิงศัตรูได้นะครับแล้วก็ศัตรูนะครับเนาะก็สามารถยิงเราได้เหมือนกันนะครับเนาะก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับก็เป็นจุดบั๊กอีกจุดหนึ่งนะครับที่แบบว่าสามารถยิงศัตรูได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของจุดนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของจุดใหม่นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็คือสามารถอยู่จุดนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็สามารถนะครับซ่อนหัวได้ด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของจุดนี้นะครับเนาะจุดนี้นะครับก็เป็นนะครับเนาะในส่วนของจุดบั๊กนะครับเนาะที่แบบว่าให้เรานะครับเนาะพักหน้าจอนะครับกดประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วเราก็จะพุ่งไปข้างหน้าประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดนะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่งจุดบั๊กนะครับเนาะที่แบบว่าน่าเล่นมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็จุดสุดท้ายนะครับเนาะก็เป็นจุดบั๊กจุดที่10นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับเนาะก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าให้เรามากระโดดลงหลังคาตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เรากดปิดเน็ตนะครับเนาะไปหนึ่งที่นะครับก็จะประมาณนะครับเนาะแล้วก็เปิดเน็ตอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือจะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าเราจะได้แบบนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตรงนี้นะครับเนาะก็ยังนะครับเนาะ100เหมือนเดิมนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตัวละครลิงนะครับในโหมด CC นะครับเนาะหรือว่ามาปาเดียวได้นะครับเนาะทำได้ทั้งหมดเลยนะครับเนาะแล้วก็ให้หา AW มานะครับเนาะแล้วก็กดลิงก์นะครับเนาะแล้วก็พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเราสามารถพันยาพร้อม AW ได้ประมาณนี้นะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะทำได้ทุกปืนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดโคตรเด่นเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับนี้นะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่ก็มาให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า อยากทำแบบไหนอะไรไงก็เอาไปเกรียนใครนะครับเนาะก็สามารถไปทำได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ได้ห่วงเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะในส่วนของจุดบั๊กต่างๆนะครับหรือว่าอยากอัปเดตจุดบั๊กต่างๆนะครับก็มีประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกแบบฟรีๆแล้วกันนะครับเนาะในส่วนของบัตร Garena นะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย